ก็วันนี้ผมกลับมาอีกรอบเพราะว่า มันเกมเมื่อกี้ครับมันเข้ายาก เราก็เลยจะลองมาเล่น Brookhaven กันเลย รอปุ่มก่อนปุ่มกด โอเคได้เวลาเข้า ได้เวลารอ Brookhaven ร้อนๆ อยากเล่นเกม อยู่บ้าน รอ Brookhaven รอกันนะครับทุกคน ชิปี้ชิปี้ชาปะชาปะ รอนานอยู่นะนะครับทุกคน พันปีกว่าจะเสร็จ หยอกหยอกทุกคนหยอกหยอกเอง ผมแค่หยอกหยอก ผมไม่ได้พูดจริงนะผมหยอกหยอกพันปีนี่ผมแก่แล้ว พันปีนี่ผมจะแก่ก่อนพันปี รอ Brookhaven ดาวน์โหลดนาน เว้ย ผมจะตั้งโทรศัพท์แล้วก็กลับไปเดินที่นอนผม เมื่อไหร่เราบอกจะดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยบอกเลยว่าอดทำคลิปแน่นอน 100% ผมจะทำคลิปนี้เป็นคลิปแรก ของผม จะลองทำอันนี้คลิปนี้เป็นคลิปแรก เย่ในที่สุดก็เข้า แล้วตัวผมเป็นอะไรไม่รู้ รีเซ็ตตัวก่อนเกิดใหม่ ระบบผมค้าง ทำไงดีครับทุกคน โอเคในที่สุดก็เข้าแล้ว เป็นเพลง ได้เวลาเข้าเล่น หน้าตาบูดเบี้ยวจังเลย เมื่อก่อนนี้ผมไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าผม ไม่ชอบแบบเล่นแบบถ่ายคลิป ผมก็ใส่ชุดดับเพลิงเมื่อตอนที่ผมไม่มีคลิป วันนี้ผมก็เราจะทำคลิปแรกของผม ทุกคนผมจะขึ้นรถตำรวจนะ รถมอเตอร์ไซค์ตำรวจ ไปเปิดเสียงไซเรน ก็เสียงนี้ โอ้ย เราต้องไปจับจองบ้านก่อน เพราะเราไม่มีบ้านในการนอน เดี๋ยวก่อน เอาบ้านเต็ม ไอ้บ้านยังไม่เต็มแต่ว่าไม่อยากอยู่ ก็เลยมาเปลี่ยนบ้าน มาอยู่บ้านนี้ก่อน โอ๊ย มาบ้านของผม ไม่รู้ผมเลือกบ้านไหน ส่วนผมจะเลือกบ้าน เนี่ย โอ๊ย โอ๊ย เธอไอ้นะไม่ น้ำน้ำน้ำนี่ผมเอารถคันยาวที่สุดของบูเพเว่น แล้วไม่เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวเลิกเข้าไม่ได้ นี่ผมจะเสียงแบบนี้หน่อยคิตเตอร์ก็เยอะหน่อยผมก็เลยไม่ได้ขายถือออกไปทุย มาเลือกรถกันเลย ผมจะเอาเป็นรถคันนี้แล้วกัน คันนี้ เอารถไปเก็บกัน มันเป็นเรื่องถูกไหม ปิดก่อน เข้ามาในบ้านตัวบ้านจะเป็นอย่างนี้นะ ซึ่งผมได้ล็อกไว้ เพราะว่าผมมีขโมยคนไหนมาขโมยบ้านมาขโมยเงินบ้านผม นี่เขาจะไม่รอด <coughs> ไปดูชั้นสองกัน ว้าวชั้นสอง เข้าไม่ได้ ออกไม่ได้ เสียใจ เสียใจบ่ได้ เอออาย อายมีบ่ ไม่ละผมไม่อยากอยู่แล้ว บ้านกู บ้านกู นวดก่อนบีบ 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 ใครกินซัมซุง ใครรู้จักวงบอสคนไหนบ้างคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลย พี่ก่อน เฮ้ยทุกคนอย่าแอบดูของผมนะครับ วันนี้เราจะพาไปซิ่งรถกัน ไม่ได้เวลาไปพาซิ่งรถกัน จอดรถ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เกือบออกไม่ได้ เฮ้ย เปลี่ยนรถ เป็นรถตำรวจ รถตำรวจ นี่ต้องเปิดไซเรน เดี๋ยวพาไปทัวร์รอบหมู่บ้านกัน บ้านหมูพาวาย มาหมู่บ้านนี้กันบ้าง ชน ไม่ชน ไปที่หมู่บ้านแล้ว ไม่ชนเลย นี่คือธนาคารของ หมู่เฮเว่นของเรา เนี่ยเราสามารถเอารถตำรวจเข้าลงน้ำได้ น้ำได้เนี่ย ไม่ใช่ทุกคนดูดิ เนี่ย <laughs> ผมเล่นมุก เนี่ยมันเข้ามาตรงน้ำนี่ได้อะ ทุกคนก็ไม่เชื่อ ถ้ามีโจรเข้ามานะ บอกเลยว่ากูรอดัก กูรอดัก กูรอดักอย่างเดียว มาแล้วตำรวจมาแล้ว นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนสคูล อันนี้ก็จะเป็นพยาบาล ส่วนตรงนี้คือตำรวจ สถานีตำรวจ นี่เราจะเป็นร้านค้าอะไรเงี้ย การนี่คือจุดเกิดของเรา จุดศูนย์กลางของหมู่บ้านเรา ไปทุกคน ทุกคนรู้จักสถานีดับเพลิงไหมนี่แหละตรงนี้แหละ ได้ชุดจากสถานีดับเพลิง ถ้าใครอยากลองมาก็มาได้เลย งั้นไปกันต่อ ไปกันต่อ โอ้ยไปชนกับรถคนอื่น โอ้ยอีกแล้วเนาะ และ กลับมาบ้านแล้วครับ เปลี่ยนรถ จุ๋ง ซึ่งวันนี้ผมขอมาแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย